สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะจะมาสำรวจการเสียเสถียรภาพนะคะ ของชั้นดินพื้นทางนะคะ โดยสมาชิกกลุ่มเรานะคะ มีอยู่สี่ท่านค่ะ เริ่มจากท่านแรกนะคะ
สวัสดีครับผมนายวรพลแสงมณีนะฮะฟู
สวัสดีครับ ผมนายสุพนา พุ่งกำพล
สวัสดีครับ ผมนายชานนท์ขันทองครับ
และดิฉันนะคะ นางสาวบุษยาอุสาหะนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะไปสำรวจค่ะ การเสียเสถียรภาพนะคะ ของชั้นดินพื้นทางนะคะ โดยเราจะไปสำรวจกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ปัญหามาจากอะไรนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หมดแล้วก็ไป
ครับก่อนที่เราจะทำการไปสำรวจนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับ เจ็ด ปัจจัยหลักๆ ก่อนนะครับ ข้อที่ หนึ่ง สภาวะแวดล้อมและธรรมชาติ ข้อที่ สอง น้ำหนักของตัวรถที่กดลงบนราง ข้อที่ สาม ความเร็วของตัวรถครับ
ต่อมานะครับ ข้อที่สี่ สภาพของทางรถไฟ หรือการใช้งานนะครับ ข้อที่ห้า สภาพของหินโรยทาง หรือพื้นคอนกรีต ข้อที่หกนะครับ สภาพของหมอนและเครื่องมือยึดเหนี่ยว ข้อที่เจ็ดนะครับ การบำรุงรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ พี เอ็ม หรือ ซี เอ็ม นะครับ ต่อมาเราก็จะไปสำรวจพื้นที่หน้างานกันเลยนะครับ ว้าย
ก็นะคะสำหรับจุดที่เรายืนอยู่นะคะ เป็นจุดที่เราพบเห็นนะคะ การเสียเสถียรภาพของชั้นดินพื้นทางนะคะ โดยการเสียสภาพของชั้นดินพื้นทางนะคะ ตามตัวอย่างที่เราพบเห็นนะคะ มีการสะสมของปริมาณน้ำนะคะ จนเกิดจากชั้นซับบลาดนะคะ เกิดการแตกนะคะ จนทำให้กลายเป็นฝุ่นนะคะ จากฝุ่นนะคะจับตัวกับน้ำและความชื้นนะคะ จนทำให้เกิดกลายเป็นโคลนค่ะ โดยตามรูปนี้เลยค่ะ รูปนี้ค่ะ และรูปนี้ค่ะ
อ่าจริงครับก็จนทำให้เกิดชั้นเอ่อ substructure นะครับเกิดความเสียหายนะครับเอ่อไม่สามารถรับแรงได้ตามที่ออกแบบไว้นะครับผมก็จะเกิดความเสียหายมากมายเลยครับก็อย่างดูดูดูอย่างชั้นนี้เลยฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากอ่าจากธรรมชาตินะครับนี่ครับก็จากที่เจ๊บุตรได้เล่าไปนะครับว่าเกิดจากหินนะครับที่มันแตกไปแล้วก็กลายเป็นฝุ่นนะครับแล้วก็พอเกิด อ่าเกิดการฝนตก ทำให้ฝุ่นเนี่ยอ่าเริ่มเกาะตัวกันนะครับ จนกลายมาเป็นโคลนดินโคลนอย่างอย่างที่เจบุสของเราได้อธิบายไปตอนแรก พอกลายเป็นโคลนปั๊บเริ่มเกาะตัวแล้วเริ่มแห้งครับ นี่ครับ ก็จะกลายเป็นอ่าหินอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณอาจารย์ตะวันนะครับ ที่ให้เรามาสำรวจหน้างานดูงานของจริงนะครับผม
ก็ ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมคลิปของเราจนจบนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือพูดติดขัดตรงใด หรือข้อมูลบางส่วนอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่าอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์นะคะ ที่ให้เราให้พวกเรานะคะ ได้มาศึกษาหาความรู้นะคะ จากการได้มาพบเห็นสิ่งต่างๆ มากมายนะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็สำหรับช่วงสุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่รับชม แบบจริงจังเต็มรูปแบบนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ กับเสียงเครื่องบิน <laughs> ก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ